ต่อไปเชิญท่านภาสกรเงินเจริญกุลครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมภาสกรเงินเจริญกุลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใน ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ตัวนี้จริงๆเป็น พระราชบัญญัติที่สำคัญมาก นะครับผมว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่จะเปลี่ยนประเทศแล้วก็บุคลากรในประเทศเนี่ยอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะแข่ง กับนานาชาติได้หรือไม่อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งนะครับผมอยากจะเรียนแบบนี้ครับท่านประธาน คือการปฏิรูปการศึกษาหรือการ transformation อะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันต้องมีจุดมุ่งหมายครับจากจุดนี้ไปจุดนี้จากจุดนี้ไปทางไง แต่ถ้าเราเขียนแบบลอยๆล่องๆไปเนี่ย มันอาจจะทำให้การปฏิรูปหรือจุดที่เราอยากจะไปเนี่ยไปไม่ถึง แล้วก็จะไปไกลเป็นอะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันฉะนั้นฉะนั้นเนี่ย มันจะต้องมีความชัดเจนอยู่ในระดับหนึ่งนะครับท่านประธานสิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สอง ถ้าเรามาดูมาตราที่สี่เนี่ย มันเกี่ยวกับบุคลากรนิยามคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะอยู่ในนี้หมดเลยครับ แต่สิ่งที่มัน น่าสังเกตหรือว่าเป็นสิ่งที่จะต้องปรับเปลี่ยนก็คือ ทัศนคติความคิดของกลุ่มบุคคลทั้งหมด วิธีการทำงาน ว่าเราจะทำงานกันแบบไหนแต่ถ้าเราเขียนพระราชบัญญัติหรือสิ่งที่เราจะไปเนี่ย แล้วทุกคนยังคิดเหมือนเดิม แล้วทำเหมือนเดิมการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นครับท่านประธาน ก็ยังเป็นแบบแบบเดิมๆซึ่งอันนี้เป็นหัวใจ ตัวหนึ่งเลยนะครับเราที่นั่งอยู่ในนี้เหมือนกันผมเห็นท่านสมาชิกทุกคนครับมาอภิปรายเนี่ยเห็นด้วยกับการปฏิรูปเห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีข้อเสนอแนะเต็มไปหมดเลยว่าจะไปแบบไหนแสดงว่าการศึกษาณวันนี้ ทุกคนเชื่อว่ายังมีปัญหาแต่แก้ได้ แต่จะแก้กันยังไงเนี่ย อันนี้ต้องมาช่วยกันนะครับ สิ่งต่อไปก็คือ ท่านลองมาดูมาตราที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบหก นะครับเป็นเกี่ยวกับการระระบบการศึกษานะครับ ใจความสำคัญใหญ่ๆก็จะมีด้วยกันสามเรื่องนะครับเป็นการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ การศึกษาเพื่อการพัฒนาตนเอง การศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต คือบางครั้งเนี่ยการเขียน กฎหมายเนี่ยแล้วเป็นอะไรที่มัน มันคลุมเครือแล้วเราตีความได้มากมาย มันอาจจะทำให้การที่เราอยากจะเปลี่ยนเนี่ย มันไม่ได้ผมยกตัวอย่างอย่างเช่น จริงๆมันรวมกันได้หมดนะครับอีกอันนึงคือมาตราสี่หก สี่เจ็ดเนี่ยเกี่ยวกับสี่สิบหกไอ้สี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบโทษนะครับมาตราเจ็ดสิบสี่ถึงเจ็ดสิบหกคือการพัฒนาคุณภาพ ติดตามด้วยการตรวจสอบประเมินผลก็คือมาตราที่แปดสิบสี่ถึงแปดสิบห้าจริงๆมันรวมกันได้หมดผมอยากยกตัวอย่างให้เห็นแบบนี้ครับมาตราสี่สิบเจ็ดวงเล็บหนึ่งการศึกษาเพื่อคุณวุฒิตามระดับ ถ้าตามความตามความเข้าใจของผมก็คือ ก็เหมือนเดิมครับเรียนประถมวัยป ปหนึ่งถึงปหกมัธยม หนึ่งมัธยมต้นมัธยมปลายแล้วก็ปรับอะไรไปถามว่าการศึกษาเราจำเป็นต้องเรียนแบบนี้หรือเปล่าครับ แล้วจำเป็นต้องเอาเด็กอายุระดับเรียนเดียวกันเนี่ย มาเรียนด้วยกันไหม ทำไมเราไม่สอนให้เด็กรู้จักคิดรู้จักตัดสินใจ ผมยกตัวอย่างให้เห็น เป็นนามธรรมเลยจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วมันควรจะเป็นแบบไหน เป็นความคิดเป็นข้อเสนอแนะเผื่อทางกรรมาธิการได้ไปถกเถียงกัน วันนี้เนี่ย เรากำลังคิดว่าเด็กทุกคนเนี่ย ไม่มีความรู้ครับไม่มีความคิดแล้วก็วางกรอบตามโปรแกรมเนี่ยให้เด็กเรียนตามกล่องกล่องเนี้ย เด็กชอบหรือเปล่า ไม่รู้ แต่ต้องเรียนอย่างนี้เด็กเก่งกว่านี้ไปไม่ได้ต้องอยู่ในนี้ ถ้าเก่งกว่านี้ต้องไปเมืองนอกถึงจะเก่งกว่านี้ได้แล้วทำไมเราถึงปิดกั้นความสามารถความคิดของเด็กให้เด็กเก่งกว่านี้ทะลุไปไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่า เราบอกว่ามัธยมปลายเนี่ยต้องมีการตัดสินใจแล้ว ก็ให้เลือกครับ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ประจำชั้นก็ได้บอกว่า อ่ะหนูอยากเป็นอะไรในอนาคตอยากไปเรียนอะไร ทุกคนเก่งแต่ความถนัดไม่เท่ากันครับความชอบไม่เท่ากันก็ปรึกษาอาจารย์อาจารย์ก็จะบอกว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เด็กไปศึกษามานะครับไม่ได้บอกว่าต้องเดินตามนี้ครับแต่ต้องเตรียมแบบนี้ ก็ให้เด็กลองดูครับ เรียนไปลงทะเบียนไปไม่จำเป็นต้องเรียนด้วยอายุชั้นเดียวกันนะครับค้ากันก็ได้ อย่าลืมว่าเรายิ่งไปเรียนกับคนที่อายุมากเด็กยิ่งฉลาดนะครับไม่เห็นจำเป็นเลยว่า อายุเท่ากันต้องเรียนด้วยกัน ผมมีความสามารถเกินอายุก็เรียนได้ ถ้าเรียนไม่ได้ก็ถอยลงมาสิครับ อายกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆสมมุติว่ามีวิชาเลือกเนี่ย เป็น วิชาวอลเลย์บอลแล้วกันครับ แต่ผมไม่ถนัดเลย ถามว่าผมจะได้เกรดดีไหมครับ ไม่มีไม่ดีอ่ะแล้วจะให้เรียนทำไมฮะก็ให้เด็กเปลี่ยนสิ่งที่เด็ก สนใจเด็กทำได้ดีก็ได้ครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องเปลี่ยนวิธีการคิดให้หมดครับว่าเด็กต้องตัดสินใจเลือกเองได้ ไม่จำเป็นต้องเรียนด้วยอายุช่วงเดียวกัน เก่งก็โดดข้ามไป ไม่ไหวก็ถอยลงมา แล้วเพิ่มความสามารถครับบอกเลยครับจบมัธยมต้องได้สองภาษาสามภาษาใส่ไปเลยครับ ว่าเขาจะต้องได้แบบนี้ไม่งั้นมันจะกลายเป็นว่า ตามตามความสามารถได้มั่งก็ไม่ได้มั่งแล้วแต่ใส่ไปเลยครับต้องมีภาษาที่สองภาษาที่สามต้องมีอาชีพติดตัว ให้เด็กเนี่ยอย่างน้อยสมมุตินะครับ จบมัธยมปลายเนี่ย มีความสามารถอาชีพหาเลี้ยงครอบครัวได้ดีกว่าเราปล่อย แล้วก็ล่องไปเรื่อยล่องไปเรื่อยสุดท้ายไม่รู้ครับว่าเด็กคนนี้เนี่ย อนาคตจะเป็นอะไรแต่ถ้าเราสอนให้บุคคลภายในชาติรู้จักคิดรู้จักตัดสินใจผิดแก้ไข อนาคตอีกสิบ ยี่สิบปีข้างหน้าเราจะได้บุคลากรของชาติที่เก่งมากๆแต่ถ้าเราไม่คิดไม่ ตัดสินใจแบบนี้ ผมเชื่อว่า อีกสิบ ยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ย ประเทศเราจะเหนื่อยมาก ไม่รู้จะแข่งกับใครได้หรือเปล่าเพราะวันนี้การศึกษามันเปลี่ยนไปหมด วันนี้เราถึงมีปัญหาว่าเด็กไม่อยากเรียนก็เพราะมันไม่ตอบสนองความต้องการของเด็กไงครับ ก็ฝากเป็นข้อคิดข้อเสนอแนะให้กับกรรมาธิการลองไปตัดสินใจ ดูนะครับว่าพรบที่เรากำลังจะออกแบบเนี้ย ประโยชน์เนี่ยเข้ากับเด็กเข้ากับประเทศชาติหรือไม่ ขอบพระคุณครับท่านประธาน